เร่งทำเขา ไม่ใช่เอาวันเวลามาอิจฉาตาร้อนกัน ว่ากล่าวกันงอนกันอะไรกัน นะมึงว่ากูกูว่ามึง เดี๋ยวก็จะกลายเป็นพวก แมงเม่าบินเข้ากองไฟ ไม่รู้อะไรควรไม่ควร เหมือนเราเกิดมาแล้วไม่รู้กับพระพุทธศาสนาไม่รู้คำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่รู้การปฏิบัติไม่รู้ถึงผลที่จะได้รับ นะก็เข้ามาเฉยๆแล้วก็ออกไปก็เหมือนแมงเม่าเข้ามาตอมไฟแล้วก็ไปแล้วก็ตายลงในที่สุดมันไม่ได้ดีอะไร หลักธรรมไม่ใช่ว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้ ขอให้ท่านใส่ใจฝึกฝน ค้นกันเถอะ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ นี่ไม่เอา หลังก็ยาว ปัญญาก็ตาย อย่างนี้ จะเอาดีอะไร พูดอยู่เสมอ เร่งรีบปฏิบัตินะ วันละคืนพันหลักก็รับรู้ ท่านทั้งปวงจงอุตส่าห์สร้างกุศลอันชีวิตคิดถึงก็สุขโตอายุคนมันไม่ยืนถึง1 ปี เพราะฉะนั้นความดีทำได้ทุกเวลาต้องเร่งรีบทำเข้าไว้ อย่าปล่อยวันเวลาให้ผ่านไป เดี๋ยวมันจะทุกโศกอะไรไม่สางซา โลกสับสนเพราะเราและท่านมันวุ่นวาย จะสุขสบายมันเรื่องของเรา ถ้าปล่อยปากถ้าวางก็เบาถ้าไปเอามันแบกหนัก วาจาอ่อนหวานลูกหลานใกล้ชิดวาจาเป็นมิตรญาตินะวาจาเป็นมิตรญาติมิตรหาไกล อะไรก็ตามที่มันเป็นความดีที่พระเจ้าทรงมอบให้เร่งรีบกระทำเสียในวันนี้พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะมีเวลาทำหรือเปล่า จริงๆแล้วอาตมานะไปไม่นาน แค่เดือนกว่าแต่ก็อยากจะฝากไว้ว่าอะไรมันก็เป็นอนิจจังทั้งนั้น เกิดไปล้มหายตายจากท่านในป่าละใครมันก็มีอันตรายมันก็มาก วิบากก็ล้นเหลือ มันจะไปกะไปเกณฑ์เมื่อนั้นมันนี้มันไม่ได้ก็เพียงแต่พูดไว้ นะ มีบุญบารมีจะกลับมาสู่อารามวัดไผ่ก็จะได้สร้างให้มันเจริญรุ่งเรืองไปในภายภาคหน้า โครงการต่างๆที่สร้างไว้ก็จะได้บรรลุเป้าหมายเพราะเราสร้างโครงการไว้ในสิ่งที่ดี แต่เราก็ไม่ประมาทในการที่จะมาอบรมญาติโยมลูกศิษย์ในวันนี้ก็หวังว่าจะให้เมื่ออาตมาไปแล้วทุกคนก็จะได้ประพฤติปฏิบัติได้หลักธรรมที่ดี เกิดอาตมาล้มหายตายจากไปด้วยวิบากกรรมใดๆก็ตามเถิด ไอ้สิ่งที่เทศในวันนี้ก็ยังเป็นผลสะกิดเตือนตนเตือนจิตเตือนใจบรรดาศิษย์ทุกคนให้เร่งรีบการปฏิบัติฝึกหัด ไปในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มันจะได้สุขไม่เคล้าน้ำตา แต่บางครั้งก่อนที่จะมาอบรมสั่งสอนนึกอยู่หลายตลบ วันนี้กูจะไปเทศ มันจะได้ผล เดินมาตะกี้ก็คิด มันจะได้ผลสะกิดเตือนจิตเตือนใจ บ้างหรือเปล่า เพราะบรรดาพวกนี้ มันพวกสมองใหญ่ จะพูดปัญญาตัวนี้มันก็เดี๋ยวจะหาว่าพูดคำหยาบ เอาไปนึกเอาเองนะ เอาไปนึกเอาเอง กลัวจะมานั่งเสียเวลาอบรมสั่งสอนแต่ก็เอาไหนๆเราจะไปแล้วมันไม่แน่นอนอนิจจังนี่นะ มันปรากฏขึ้นได้ทุกเมื่อทุกขณะ แม้พระพุทธเจ้าของเราจะทรงผู้อิทธิบาทภาวนายังเกิดอนิจจังสังขารขึ้นมา ทำให้พระอานนท์เถระไม่ล่วงรู้พระพุทธวิสัยมาทำการกั้นลมจิตใจ ทำให้พระอานนท์ จิตไม่ตรงก็ไม่ได้ทรงนิมนต์อาราธนาพระพุทธเจ้าเลยต้องไปเข้าพระนิพพาน เป็นกฎอนิจจังให้ปรากฏ กำหนดให้รู้ในพุทธบริษัทอาตมาก็เหมือนกันจะมากำหนดเราว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะมาเมื่อนั้นเมื่อนี้ไอ้พูดไว้เนี่ยมันพูดได้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้มีบุญบารมีจะกลับมาอีกทีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นญาติโยมก็ต้องคอยดู ว่าละจากปีนี้ไปแล้วไม่มา ก็ตั้งตาปฏิบัติฝึกหัดไปตามที่ว่า ไม่ต้องรอคอย ก็ถือว่าบุญมันน้อย ไปเจอกันชาติหน้า ลงใหม่ แต่ใครจะเป็นอะไรเนี่ยก็คงจะต้อง ไม่ต้องพูดหรือว่าอะไรนะมันคาดการไม่ได้ เพราะบางคนมันยังกลับตัวกลับใจประพฤติดี มีศีลมีธรรม ทำลายจิตวิบัติของตนเองได้ มันก็ไปดี ถ้าไปเป็นนางฟ้าหรือเป็นเทวดา ก็ให้มาบอกกันบ้าง อาตมาไปก่อนก็จะลงมาดู ว่าไอ้สิ่งต่างๆที่ได้สั่งสอนอบรมไว้ ใครได้ไว้เป็นมรดกบ้างนะขอฝากท่านเอาไว้ด้วย ช่วยกันสะกิดเตือนไว้ ไอ้สิ่งที่สอนมาก็ดีตั้งแต่ต้น ให้นำเอาไปประพฤติเร่งรีบปฏิบัติ ฝึกหัดจิตไปอย่างนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาให้ปรากฏ กำหนดจิตให้เป็นธรรมฌานฌานในธรรมให้ญาณให้ปรากฏ เพื่อจะได้รู้แจ้งแทงตลอดในสังขาร ดับอวิชชามารให้สิ้น แล้วถิ่นที่ตนเองจะคืนกลับรับรองว่ามันลับหายเลยสุดท้าย ก็ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่บรรดาสายานุศิษย์และศิษย์ผู้เคร่งในการปฏิบัติ ให้ประกอบ ไปด้วยสติและปัญญา และการปฏิบัติของบรรดาทุกท่าน ก็ให้ทำลายอวิชชา ทำลายในชาตินี้ภพนี้ และให้เกิดวิชาความรู้จริงในภพนี้ชาตินี้ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลพระนิพพานทุกทุกท่าน จะตายในที่นั้นทันทีเกิดที่นั้นก็ตายในที่นั้น หรือว่าเกิดดับเกิดดับอยู่ตรงนั้น ดีถึงที่สุดแล้ว มันก็ไม่มีอะไรจะทำแล้ว ใช่ไหม มันเหมือนข้าราชการน่ะ เราทำหน้าที่เราถูกต้องแล้วมันไม่มีอะไรจะทำนะ เมื่อมันถึงวาระ เขาก็ปลด เขาก็ย้ายเช่นเขาให้เราไปอยู่4 ปี ทำภาระหน้าที่ใน4 ปีเสร็จมันก็ต้องย้าย ใช่ไหม มันจะไปจีรังอะไรยั่งยืนใช่ไหม การอยู่ของเราก็เช่นกัน มันเมื่อมันครบหรือว่ามัน อะไรมันก็ถึงจุดมันก็ไป ให้เราจะมายึดว่าอยู่กันในวงศาคณาญาติอยู่กันด้วยความรักฉันใคร่พี่น้อง จะอยู่กันอย่างเงี้ยตลอดไป100 ปีพันปีเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม มันก็ต้องมีใครล้มหายตายจากไม่คุณไปก็ฉันไป ก็แค่นั้นนี่เป็นเรื่องธรรมดาของ คนทุกคนถ้าคิดได้อย่างนี้ ทุกคนไม่ทำบาป ทุกคนไม่โลภอยากได้ของใคร โกรธกันไม่มีเกลียดไม่มีความอิจฉาริษยาอาฆาตไม่มีกันแหละ ทุกคนจะคิดได้อย่างนี้ นี่คือหลักธรรมดาของธรรมชาติ ต้นไม้ที่เนืองแน่นอยู่ในป่าเขา เราเห็นว่ามันงามมันสะพรั่ง แต่จริงๆแล้วมันทรุดโทรม ไอ้หน่อใหม่ก็เกิดขึ้นไอ้ของเก่าก็ตายไป มันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นอนิจจังทั้งนั้น มันเป็นธรรมนิยาม สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์สังขารทั้งหลายเป็นอนัตตา ไม่มีอะไรที่จะแปรเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ไปได้ เราเห็นว่าครูที่สอนหนังสือเก่ง สอนอยู่อย่างเนี้ย แต่ไม่ช้า ความเก่งก็หมดไปตัวครูก็ไม่อยู่ มันเป็นกฎธรรมดา ถ้าเราไม่เร่งรีบศึกษาผู้เป็นศิษย์ถ้าไม่เร่งรีบศึกษาตักตวงหาผลประโยชน์จากครูของนั้น ที่ท่านสอนดีสอนเก่ง ภาคเพียรพยายามที่จะสอนให้ลูกศิษย์ของตนเองน่ะ ได้มีวิชาความรู้ติดตัวไปนางสุนทรภู่กันอะไรแต่งเอาไว้แล้ว เมื่อมีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนถึงตกถิ่นฐานใดคงไม่แคลนคงคับแค้นคอยังปัดทองทน มันความรู้รู้กระจ่างอยู่อย่างเดียวทำให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล เราต้องพยายามศึกษาปราชญ์เอ่ยบัณฑิตเอ่ยท่านต้องมี ประสบการณ์ต่างๆทั้งหลายท่านถึงได้แต่งเป็นกลองเป็นโครงขึ้นมาไว้บ่งบอกอนุชนรุ่นหลัง ให้ทราบ ถ้าเราไม่เร่งรีบทำมันไม่มีโอกาส วันนี้เราแข็งแรงเราก็เห็นกันอยู่หลักๆวันนี้ว่าแข็งแรงอยู่กัน พรุ่งนี้ก็เอาละโทรศัพท์ไปหากันว่ามีธุระหน่อยเรียกมาปรากฏว่าเมื่อคืนตายซะแล้วถามว่าเป็นอะไรตาย เป็นลมตาย ทันด่วน หรือไม่ก็อาหารเป็นพิษ หรือไม่ก็ล้มลงไปหัวฟาดนอกพื้นเป็นเลือดสมองแตกตายแล้วทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งนั้น มันเป็นไปได้ไม่มีใครที่เป็นไปไม่ได้ เอาจะเอาอะไรให้แน่นอน ถึงว่าวันคืนผ่านไปลงรับล่วง เราทั้งปวงจงอุตส่าห์สร้างกุศล และ เรียกว่า เวลาชีวิตคิดถึงระพึงตนให้มาก เพราะอายุคนมันไม่ยืนถึงหมื่นปี เพราะการค้นหาตัวเองคือดีที่สุด จนหาตัวของเราเองให้ได้ ว่าจิตเลวจิตต่ำนั้นมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ใน ศูนย์ตัวไหนตรงกลางตัวไหนเราจะปรับมันได้ไหมเหมือนคลื่นเสียงวิทยุที่มันซ่า เราทำไมพยายามภาคเพียรปรับให้มันคลื่นตรงแล้วก็ฟังได้ชัดเสียงแจ๋วล่ะ แต่จิตของเราทำไมไม่รู้จะปรับมันล่ะ ปรับให้มันนิ่งไปเลยให้มันใสให้เย็นให้สุข มันไม่ใช่ซาบซ่าไม่ใช่เต็มไปด้วยความมัวหมอง ปรุงไปด้วยกิเลสตัณหา เหมือนคนมีกรรม สังขารร่างกายเป็นทุกพลมันก็เป็นไปตามอำนาจของกรรมที่ทำไว้ตั้งแต่อดีต ยังไงมันก็ต้องแก้ไข ด้านหรือว่าชดใช้ มันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ แล้วทำไมเราไม่เสริมสร้างกุศลเอาไว้ให้มาก นะ ขัดกันก็ว่า พรรษานี้เป็นพรรษาที่7อยู่ปฏิบัติมา7 ปีเต็ม เราไม่มีความก้าวหน้าเลย อย่างมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัย เรียนซ้ำไม่กี่ปีเขาก็ไล่แล้วเขาไม่เอาแล้ว อย่างรามกี่ปี
8
8 ปี
8
8 ปีเขาก็ต้อง โอ้เนี่ยปีนี้เป็นปีที่7ทำไมถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านหนีเข้าป่าเข้าดงเนี่ยมันที่ท่านไม่ต้องอยู่ถึง8 ปีสอน พรรษานี้ท่านไปอยู่จำที่นั่นปุ๊บท่านก็หวังจะสอนธรรมให้ญาติโยมให้มากโอ้โหโยมไม่เอาเลยท่านหนีแล้ว พรรษาเดียวท่านหนีแล้ว ท่านไม่อยู่แล้ว ท่านไปหาที่สอนมันไม่ได้อีกท่านหนี จนไปเจอหมู่บ้านที่สอนธรรมชอบปฏิบัติธรรมไม่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ชอบลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดไม่พูดมุสาไม่เสพของมึนเมาท่านก็แหมท่านชอบสอนเลยอยู่เจริญหมู่บ้านนั้นเป็นอยู่หมู่บ้านธรรม ดูอยู่หลวงปู่มั่นท่านไปสอนบ้านหนองผือ เดี๋ยวนี้คนบ้านหนองผือเป็นยังไงเจอพระจะต้องลงกราบลงไหว้ จะต้องนั่งลงแม่ใส่บาตร การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสมัยก่อนมันไม่เอาแล้ว ที่จะล้มงัวล้มควายไม่เอานี่คือธรรมที่แทรกซึมไปในหมู่บ้านที่ท่านได้วางเอาไว้ แต่ที่ไหนไม่สงบท่านก็ไป นั่นเป็นอย่างนั้น มีอาตมาที่ แดกเดาอยู่ตรงนี้เหมือนไอ้ตัวดักแด้ หุ้มอยู่ที่ที่เดียว นะ อยู่ถึง7 ปี บางคนบอกว่าติดสบาย คงจะติดกฎติดไอ้อะไรต่างๆจริงแล้ว บอกจากใจจริงว่าไม่ได้ติดตรงนี้เลย ถ้าติดตรงนี้เนี่ย เงินทุกบาททุกตังค์ที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยใช้จักขุคือดวงตาทั้งสองข้างใช้ปัญญาการเรียนรู้มาตั้งแต่อดีต หรือแม้กระทั่งใช้วิชาทางศาสนาที่ลี้ลับ เข้ามาช่วย ได้เงินได้ทองมามากทำไมเราไม่เอาล่ะถ้าติดสุขทำไมไม่เอาทำไมไม่เก็บเอาไว้ถ้าเก็บไว้ก็มีหลายล้านแล้วทำไมไม่เอาเราไม่ติดตรงนี้ หลักอยากจะสร้างสถานที่ให้ไว้สำหรับลูกศิษย์ดังนั้นให้ได้อยู่ปฏิบัติดีได้ค้นคว้าได้ศึกษาได้มีสัปปายะที่อยู่อาศัยได้เจริญธรรมได้ศึกษากัน แต่เหมือนว่าเราทำเหมือนเอาก้อน หินไปโยนสระ สระเราแค่นี้จริงๆแล้วโยนมา7 ปีก็ไม่เต็ม สระเรานิดเดียวเองอ่ะอย่าพลาดถึงแม่น้ำเลยอย่าพูดถึงทะเลเลย เอาแค่สระน้ำของวัดเท่านั้นแหละ อาตมาก็ถมมา7 ปีแล้ว มันยังไม่เต็มเป็นพื้นให้เราได้เหยียบหรือรองรับได้บ้างเลย ก็สมควรที่บางทีจะต้องมอบให้คนอื่นแล้ว มันคงจะเป็นตามวาระ นั่นไหนครูบาอาจารย์ เดชพระคุณท่านก็คงจะเบื่อไงถึงได้ดันภาระมา ให้เราก็คงจะต้องหาที่ดันภาระ ไปเหมือนกัน หนูรับภาระหน่อย โบสถ์ดีแล้วคืนนี้เอาไหม รถลาทิ้งเลยกระดาษกระเดิดเดี๋ยวให้เขาเผาทิ้งหมด ตื่นกันสักที ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ใช่เป็นแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น แม้ผู้เดินตามรอยพระพุทธองค์ ได้ทรงศึกษาธรรมได้ประพฤติปฏิบัติในธรรมที่พระองค์ทรงชี้แจงแถลงไขแสดงไว้แล้ว บัญญัติไว้แล้ว จนปัจจุบันก็มีหลักฐานยืนยันอย่างมากมายที่ศึกษาค้นคว้าก็เป็นหลักฐานที่มีเหตุมีผลแล้ว ทำไมเราไม่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยรู้ แต่มันขาดสองตัวคือตัวตื่นกับตัวเบิกบานยังไม่มี รู้ไม่ใช่ไม่รู้ ใช่ไหมการศึกษาการรู้แต่ไอ้สองตัวนี้ยังไม่มี อีกสองตัวเท่านั้นเองอะ ไม่ต้องไปศึกษาทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์เอาแค่2ตัว ทำวิธีใดที่จะปลุกใจตนเองให้ตื่น หรือค้นหาตัวเองตนในตนให้ได้ ที่สุดของตัวเองเนี่ยคืออะไร ถามตัวเองอย่างนี้ ถามว่าตนเองที่แสวงหาทุกวันเนี่ย คือความสุขความสุขอย่างไรที่ตนเองอยากจะได้รับ ทุกคนจะตอบความสุขที่ไม่ตาย ความสุขที่จะต้องไม่พัดพรากไม่จากไป เอาเมื่อหาได้ยังต้องจะหายังไง มันต้องมีหนทาง หาไม่เจอครูบาอาจารย์ก็มีชี้แนะแต่เราไม่เอาสิใช่ไหม นี่คือสำคัญนะคือสิ่งสำคัญ